สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับก็นะครับฐานเบรกสเปคไข่หนอนะครับในชุดรอบแอบมาของเรานะครับก็ยาวๆก็พี่นิดนึงนะพี่นะนับได้มากันนิดนึงนะครับจัดในราคาแบบโปรโมชั่นดีกว่านะครับนะ300ก็พี่ทุกรายการในฐานนี้นะ แล้วองค์ละ300นะทุกรายการเลยพี่นะที่พี่มองเห็นอยู่นะครับนะจัดแบบโปรโมชั่นพี่ๆดีกว่านะครับในชุดแอบมาของเรานะครับในชุดนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มไปเลยกันพี่นะครับไหนๆก็แอบมาได้พี่มาสักแป๊บๆนึงนะฮะใช้คำว่ามาสักแป๊บนึงก็ได้นะครับมาไปเลยกันพี่นะครับ องค์แรกนะครับองค์แรกผมขอเป็น สมเด็จเลยแล้วกันนะครับนะครับเอาเป็นสมเด็จเลยกันพี่เป็นวัดเกตได้ไหม เนี่ยเพิ่งได้มานะครับนี่เพิ่งได้มาเลยพี่นะครับได้มาแล้วผมก็ลงให้เลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเก็บนะครับไม่ต้องค้างคาใจดีนะครับไปเลยแล้วกันพี่รายการแรก นี่ดูเนื้อเนี่ย ข้างนี่เขาลอย คือวัดเกตอะนะครับส่วนมากจะฝนกระดาษทรายนะครับด้านข้างพี่ลองดูดิมันเป็นรอยคูดๆเหมือนกระดาษทรายไหม แห้งนะ ไม่ใช่เพิ่งมาถูเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่ใช่นะนะครับพี่ถึงมาถูเมื่อกี้นะครับต้องดูซะด้วยนะครับต้องดูซะด้วยนะครับไม่ใช่ว่าของใหม่ที่เก่าจริงนะเพิ่งได้มาผมก็ได้ลงให้เลยแล้วกัน แต่ผมเพิ่งได้มาผมก็จัดให้พี่ๆสมาชิกเลยแล้วกัน ปึ๊กเลยพี่เอา300วัดเกตนะวางไว้ขอบคือเอาถาดแดงวางไว้เพื่อจะได้มองเห็นพระนะครับนะผมว่าผมวางอะไรไว้บ้างนะครับนะโอ้โหหลุดๆรั่วๆไปนะครับนะวางอันนั้นบ้างวางอันนี้บ้างงงไปหมดนะครับองค์ต่อไปองค์นี้อยู่ในเลี่ยมแล้วพระสวยมากพี่ดูเลยดูเขาเลี่ยมเก็บเนี่ย อ๋อพี่ดูเขาเลี่ยมเก็บเขาจะเลี่ยมเก็บเห็นขอบข้างเลยนะพี่เห็นไหม เนี่ยดูดิ เขาจะเก็บแบบเห็นขอบข้างเลยพี่แล้วเนื้อสวยมาก นะครับเพิ่งได้มาด้วยนะครับโอ้โหแล้วเนื้อนี่แบบเขาเรียกอะไรดูดินะครับลายชามสังคโลกนะครับใสๆแบบ ปึ๊กเลยพี่ปึ๊กเลยนะครับราคานี้เป็นราคาที่ต้องใช้ว่าผมมาแบ่งปันให้นะ โอ้ในไม่ธรรมดานะพวกนะองค์นี้อยู่ในกรอบนะ โอ้ยดูเนื้อเดี๋ยวมารอยยุบรอยย่นรอยเขาเรียกอะไรรอยเขาเรียกรอยย่อยของเนื้อหามวลสารนะพระสวยมากองค์เนี้ย นะเจ้าของเขาเรียมเก็บไว้อย่างดีอ่ะอ๋ออย่างเดิมอย่างดีเลยพี่ เอาจัดไปเลยแล้วกันนะครับ อีก300 บาทอยู่ในกรอบนะอยู่ในเลี่ยมกรอบใสนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับดูดิ อยู่ในเลี่ยมกรอบใสองค์ที่2เนี่ยของรายการนะครับเนี่ยจัดให้นะครับนะจัดให้นะครับเอาแบบเบาๆนะครับแบบเบาๆ300 บาทนะครับ ก็ได้ปูสุกมาด้วย นะครับในชุดนี้นะได้ปูสุกมาพี่โอ้โหเป็นไงประหลอดแห้งๆเลยไหม ติดหน้าติดตาแบบนิดๆนะเห็นไหม ปูสุกนี้ติดหน้าติดตาแบบนิดๆนะ เอา300โอ้โหฟังราคาแล้วนะครับ300 บาทนะครับปูสุกปากคลองมะขามเฒ่า วัดดักขนน นะครับวัดดักขนนนี่ผมโปรโมชั่นให้นะครับวัดดักขนนครับพี่นะครับหลวงพ่อผลนะครับโอ้โหพี่นะครับสุดๆเลยนะ นะครับนี่พ่อผลวัดดักขนนนะครับคือเป็นสมเด็จที่ต้องใช้ว่าเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะตามประวัติว่านะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเสกนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับลองเข้าไปค้นคว้าหาอ่านประวัติดูได้นะครับ วัดดักขนนเนี่ยพี่แต่ราคาก็ไม่ได้ถือว่าไม่แรงมากนะแต่เป็นพระสมเด็จที่น่าใช้อีกหนึ่งรายการเลยล่ะนะเป็นพระสมเด็จที่น่าใช้ครับพี่ เนี่ยคราบเดิมๆคือมันไม่สามารถแบบเขาเรียกอะไรมันไม่สามารถจะเลียนแบบกันได้พี่ไป300นี่เป็นราคาที่แบบแบ่งกันนะเอา300 บาทนะครับแล้วก็ไปได้เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อรูปทรงเหมือนแบบคล้ายๆปู่บุญนะ นะครับเหรียญหล่อนะรูปทรงรูปฟอร์มคล้ายๆหลวงปู่บุญน่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีหูปิงด้วยนะเฮ้ยสุดยอดเลยพี่นะมีหูปิงด้วยนะเอา300นะครับเหรียญหล่อเผื่อท่านใดแบบว่าอันนี้น่าจะเป็นวังหน้านะผมดู เพราะว่าเขาจะมีเศษมีคราบทองมีเม็ดเขาเรียกเม็ดซุ้มกอแล้วกันนะครับเม็ดแดงๆนะแต่มีแบบเหมือนจะเป็นทองอะพี่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะฝังอยู่ตามซอกเม็ดซุ้มกอ เหมือนจะเป็นคราบทองนะ ไอ้เนี่ยตรงนี้แหละพี่นะสิ่งที่ผมค้นคว้าและกำลังแบบศึกษาอยู่นะครับซึ่งมันไม่ใช่แบบพระทั่วไปครับพี่นะพระก็จะบางนะครับร่องรอยเนื้อมวลสารเนี่ยจะเหมือนโดนใช้นะครับดูเลยมันไม่ใช่เอาไปแบบแกล้งเก่านะครับเหมือนจะเป็นเศษพวกเศษพลอยด้วย นะจะเป็นพลอยพวกพลอยชมพูนะพลอยชมพูนะครับผม ชัดที่ครับเนี่ย300นะครับน่าจะเป็นวังหน้าวิวพระบางเชียบไปนะ300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมวางตามขอบให้ นะครับเดี๋ยวผมวางตามขอบให้นะครับในราคาแบบเขาได้ย่อมเยานะครับในราคาที่แบบย่อมเยาแล้วก็องค์นี้ คือผมไม่เข้าใจว่านะครับน้ำหลวงพ่อโบยเนี่ยสำหรับพวกงบน้ำอ้อยที่ดูง่ายๆแบบเนี้ยนะเนี่ยเป็นธรรมชาติแบบเขาเรียกรอยหล่อขอบอย่างเงี้ยนะดูดิเห็นไหมรอยตะไบรอยแต่งเงี้ยนะคือผมไม่รู้ว่าเขาเก็บหรือเปล่าหรือเขาไม่เก็บกันนะครับผมไม่เข้าใจว่าพระหล่อโบราณแบบนี้พี่นะครับในราคาสัก300 บาทเนี่ยนะครับไม่ใช่พระถอดนะครับอันนี้คือดูรอยแต่งตะไบล้อมรอบนะครับเชื่อได้ว่าน่าจะหล่อมาแล้วแต่งนะครับแต่งดูเลยเนี่ยรอยแต่งเห็นไหม รอยแต่งแบบล้อมรอบเลย พระแบบเดิมๆเลยพี่นะครับเดิมๆเลยล่ะนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมอาจจะไม่มีสายหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเผื่อท่านใดเขาเก็บอยู่นะเอา300เนี่ยราคาแบบแบ่งจริงๆแล้วก็องค์นี้องค์นึง เนี่ยองค์นี้พี่นะครับพี่ลองดูขุนแผนเขานะครับขุนแผนหลัง เขาเรียกหลังกงจักรเนี่ยนะครับกงจักรเขาจะมีรอยนูนจะไม่ใช่แค่รอยขีด ปกติที่ผมเจออะกงจักรจะเป็นรอยแค่ขีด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 เหมือนรอยเป็นเส้นแปะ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 ไว้อะพี่นะครับอันนี้จะเป็นรอยใบพัดคล้ายๆใบพัดพัดลมเห็นไหมมีนูนสูงนูนต่ำเห็นไหมมีนูนสูงนูนต่ำมีเม็ดผดนะครับมีคราบเบ้า พระมีพระธรรมชาติพระเดิมๆจากบ้านๆเลยพี่ เอา300พี่พ่อโบยได้มา2รายการนะเอาองค์ละ300 บาทนะครับแล้วก็ปูสุก เนี่ยแล้วก็เป็นเนื้อตะกั่วโซนเนี้ยพี่ก็คือว่าโซนหลวงปู่สุขแต่แค่ว่าจะชื่นชอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าช้ำหน่อย นะครับหลวงปู่อาจจะมีร่องรอยการใช้การช้ำมาหน่อยนะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับแล้วตะกั่วเก่าถึงด้วยดิ300 บาทนะครับเก่าถึง เก่าถึงพ่ออีนะครับพ่ออีผมชื่นชอบตรงที่ว่าเขาแห้งนะครับไม่กระพัดเขานะครับผมชอบตรงที่ว่าไม่กระพัดเขาแห้งแห้งและเป็นธรรมชาติ เห็นไหมแห้งและเป็นธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหมคือมันมีคำว่าแห้งแห้งและแห้งมากด้วยนะมันไม่ใช่แบบเขาเรียกมันไม่สดอะนะครับเอา300นะพ่ออีพรมสีหน้านะครับแล้วก็มีพิมพ์อกครุฑนะครับองค์นี้ก็ต้องใช้คำว่าดูเดี๋ยวพี่ดูเนื้อเดี๋ยวนะครับเนื้อมันโกหกกันได้ที่ไหนอะผมค่อยๆค่อยๆไล่ดูเนี่ยพี่เพิ่งได้มาเนี่ยพี่นะได้มาช่วงเย็นผมเล่นให้เลยนะแอบมาเนี่ยนะครับแอบมาเนี่ยพี่แอบน้อยคอยรักเนี่ยนะครับแอบน้อยๆแต่คอยรักเนี่ยพี่นะครับคือเป็นช่วงแอบมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่วงโปรโมชั่นนี่พี่น้องแล้วแต่เนาะนะครับแล้วแต่หลวงพ่อค้านะครับมาบ้างไม่มาบ้างนะครับอันนี้ก็มา2วันติดแล้วนะครับก็แบ่งปันให้นะครับพอได้เหมามาก็แต่จัดให้เลยเนี่ยเอา300อกคุด เนื้อปึกนะเนื้อปึกนี่ทำเสือเนี่ย แล้วไม่ใช่ไม่สวยนะพี่ดูดิก็ดูดิเส้นคอเวลาเขากดเห็นไหมยังติดอยู่เลยนะครับแต่มันจะต้องแห้งนะเฮ้ยไม่ใช่ผิวเนี่ยพื้นๆนี่สดมาเลยนะนะครับผิวจะแห้งพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้น่าจะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเนื้อเขาจะชัดเจนนะครับเนื้อค่อนข้างที่จะชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะผมก็เลยมาจัดให้พี่สมาชิกนะครับไหนๆก็เพิ่งได้มาแล้วก็จัดให้เลยที่พี่นะเผื่อท่านใดที่ตามหาถ้ำเสืออยู่นะครับมาเจอที่นี่เลยเดิมจริงแห้งจริงหิ้งจริง300ราคานี่กรุบกริบมากนะครับนี่ผมพยายามจะเล่นปุ๊บเนี่ยล้อมถาดนะครับเนี่ยจะได้รู้ว่าเล่นองค์ไหนไปบ้างนะครับองค์นี้เป็นพระลีลานะครับนะหันมาทางซ้ายมือผมนะพี่นะซ้ายมือผมเนี่ยในหน้าจอเนี่ย คือจะเป็นลีลาของกำแพงเพชรหรืออาจจะเป็นถ้าลีลากำแพงเพชรก็จะหันไปอีกด้านไหม แต่เอาแล้วเอางี้แล้วกันพี่เป็นพระลีลาข้างดอกไม้ข้างเถาวัลย์เลื้อย แล้วไม่คือบ้านนี้เก็บพระเก่าเก่านะเก่าจริงนะครับเก่าแบบได้ใจเลย เนี่ย เอา300บาทนะครับปู่สุขนะชุดนี้ปู่สุขได้มาหลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับเหรียญหรือจะเป็นแม่ครัวเนี่ย แจกแม่ครัวนี่ก็ได้มาเห็นไหม นะครับ แห้งแก๊กเลยพี่รูเสียบเดิม300นะครับแห้งแก๊กเลยนะแล้วก็เหรียญไปได้เหรียญบ้านนี้มาเหรียญนึงนะพี่เหรียญหลวงพ่ออ่ำนะ นี่ดูดิเหรียญหลวงพ่ออ่ำนะครับ เนี่ยรอยแขวนดูดิ พ่ออ่ำเอา300นะพ่ออ่ำนะเอา300 บาทนะครับพ่ออ่ำเราก็นี่ปูนี่แกะออกจากกรอบนะครับแกะออกจากกรอบด้วยรอยยางแดงยังติดด้านหลังเลยเนี่ย เห็นไหมรอยยางแดงยังติดด้านหลังเลยพี่นะครับ ก็เพิ่งได้มานี่แหละนะครับก็งัดให้ดูนะครับเพิ่งได้มาก็งัดให้ดูเลย งัดกันแบบสดๆงัดกันแบบเดิมๆมาเลยเนี่ยดูดิเนี่ยคราบยังรอยแขวนรอยใช้ยังอยู่เลยปู่ภูพี่แซยิด300นะปู่ภู นะปู่ภู300ครับพี่นะครับเหรียญอันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นเหรียญแม่นางกวักเหรียญหล่อแม่นางกวักครับพี่นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับซึ่งท่านใดกำลังอยากได้นะครับนะสำหรับพ่อคงวัดบางกระพร้อมสายเมตตามหานิยมนะครับต้ององค์นี้ครับพี่นะครับไม่ใช่วัดวังสับปะรดนะวัดบางกระพร้อมนะครับสำหรับเหรียญหล่อแม่นางกวักนะครับผิวพรรณนี่ธรรมชาติต้องยกให้เขาเลยพี่นะเดิมๆ300 บาทนะครับพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นปรกนะครับเนี่ยพี่ ปกว่าอนงวะเนี่ย นะครับโอ้โหดูดิแมปรอยตัดเนี่ยแมปปิ้นเลยนะ ผิวเดิมดิ300นะปรก นะปรกจิ๋วนะ300 บาทนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อครับพี่นะครับเหรียญหล่อพระประจำวันนะครับองค์นี้จัดว่าอยู่ในส่วนของวัด น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับเจ้าคุณศรีสนครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นของวันจันทร์นะครับใครที่เกิดวันจันทร์นะครับนี่สำหรับพระพิมพ์นี้นะ300 บาทนะครับนี่แล้วก็อันนี้เขาตัดแบ่งกันนะเขาว่าเป็นลูกอมนะ นะครับเป็นลูกอมนะครับเขาตัดแบ่งกันพี่ดูเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ นะครับผมเพิ่งเคยเจอนะพี่เขาตัดแบ่งกันเนี่ยดูเนี่ย นะครับโอ้โหงงดินะครับจะไปตัดทำไมเขาเป็นของวัดอรุณนะครับลูกอมพระครูลืม นะครับพระครูลืมวัดอรุณคือเขาตัดแบ่งกันนะครับนะผมว่าจะขายสัก600ถ้าตัดแบ่งเอาไป300นะครับตอนแรกนี่ถ้าเต็มลูกนี่600นะครับถ้าตัดแบ่งเหลือ300ไปแล้วนะครับแบ่งกันไปแล้วนะครับพี่สามเดี๋ยวได้พุทธคุณเหมือนเดิมนะ ในครับพี่จ๋าได้พุทธคุณเหมือนเดิมนะต้องจัดครับพี่นะครับแล้วก็สมเด็จองค์นี้นะองค์นี้ต้องขอชื่นชอบนะชื่นชอบมากด้วยนะเพราะว่าเขามีล่องชาติ เนี่ยล่องชาติแล้วมีคราบทองเห็นไหม คือเขาปิดลงชาติไว้ชาติแดงไว้นะครับแล้วเนื้อพระสวยมาก นะครับและเนื้อพระสวยมาก คือลงชาติแดงไว้ เนี่ยตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะคือมันคลาสสิกอะพี่นะครับดูแล้วละมุนละไมในหัวใจและในดวงตานะครับเอาไป300นะครับลงชาติแดงนะนะครับแล้วก็สิวลีนะครับองค์นี้พ่อกล้วยได้ไหมนะครับเนื้อดินแบบนี้พี่แนวเนื้อดินอยู่ในโซนละเอียด นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะนะครับแล้วเนื้อสวยๆนะนะครับนะโอ้ใหญ่พลาดนะใหญ่พลาดนะนะครับโอ้โหพระแบบนี้นานๆจะเจอครับพี่นะครับสวยเนียนละเอียดเนียนตาครับพี่นะครับเอา300นะครับสำหรับพ่อกลวยนะรายการสุดท้ายครับพี่นะครับหนึกนุ่มต้องยกองค์นี้นะครับองค์นี้น่าจะประมาณแบบ เจดีหรือเปล่านะครับแล้วพระฝนใช้มาเดิมๆแบบนี้นะพี่นะอาจจะฝนใช้ทำยามานะครับพระบางมากเนื้อโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเนื้อมวลสารนี่เป็นก้อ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 นเลยพี่นะครับปูไต่หนอนด้นไม่ต้องมองหานะครับนะเผชิญอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับเห็นเลยพี่ปูไต่หนอนด้นนะครับดูรอยฝนแล้วกันพี่อาจจะฝนด้านบนนะครับอาจจะฝนทำยา นะอาจจะฝนทำยาไม่ได้ฝนเข้ากรอบพระบางอยู่แล้วพี่เอาไป300 บาท รายการสุดท้ายนะครับฝนทำยานะองค์นี้เนื้อชัดเจนครับพี่เอาไป300 บาทนะครับวันนี้ช่วงแอบมาของเราก็ประมาณนี้แล้วกันพี่พอหอมปากหอมคอนะครับเพราะได้มาแค่นี้เนาะก็ท่านใดชอบรายการไหนนะครับอีกเช่นเคยนะครับก็โทรหาผมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ